สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผม มานำเสนอ KX ศูนย์ สาม สาม แล้วก็ U สาม หก มาเปรียบเทียบกันนะครับ ทั้งสองรุ่น ตัวสี่เสาแล้วก็ตัวตู้แอร์นะครับ ชวนทุกๆท่านมาชมนะครับว่า มีความแตกต่างกันตรงไหนจุดไหนกันบ้างนะครับ ระหว่างทั้งสองรุ่น สี่ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มที่ตัวสี่เสาก่อนนะครับ สังเกตตรงไหนได้บ้างครับ มีความต่างกันตรงไหนบ้าง คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยว่าทั้งสองรุ่นนั้นแตกต่างกันอย่างไร มันลักษณะการใช้งาน มันต่างกันอย่างไรนั้น ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ